สวัสดีค่ะ อยู่กับ Nong Rutti แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องอยู่กับรถอีซูซุรุ่นกับโฟร์ไฮแลนเดอร์นะคะ ตัว 1.9 LDA เกียร์ออโต้ค่ะ รุ่นนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 865,000 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะผ่อนแค่เพียง 12,542 บาทนะคะ น้องจัดโปรโมชั่นแบบนี้ครบครันแบบนี้ของแถมเต็มแบบนี้อยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ตัวนี้นะคะพร้อมเบาะหนังเลยทีเดียวนะคะ ออปชั่นมาเต็มมากฟิล์มกรองแสงกันสาดคือเต็มสุดๆเลยนะคะ ใช้เงินเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะผ่อนแค่ 12,542 บาทนะคะ มาค่ะเรามาดูรถกันนะคะ เริ่มต้นที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสี two-tone นะคะ สีโครเมียมพร้อมสีเทาค่ะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daylight แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้นะคะ จะเป็นขอบ 17 เท่านั้นค่ะคือสวยเก๋ดูดีดูแบบสง่ามากๆเลยนะคะ เรามาเน้นกันนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์ออโต้ขับ4ไฮแลนเดอร์นะคะ เห็นไหมคะว่าเหมือนตัวท็อปขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกไฟเลี้ยวข้างนะคะ เป็น two-tone นะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ กันสาดน้องแถมให้เรียบร้อยตามโปรโมชั่น 49,000 นะคะ มีฟิล์มเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมบันไดข้างสุดเท่นะคะ สามารถขับลุยน้ำลุยป่าเที่ยวได้เลยนะคะ ไปตั้งแคมปิ้งกับน้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในค่ะ ภายในรุ่นนี้นะคะ เบาะหนังนะคะ ปกติไม่มีนะจ๊ะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้ามานะคะ รุ่นนี้น้องจัดโปรจบที่ 49,000 นะคะ แถมเบาะหนังไปเลยค่ะ สวยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังด้วยนะคะ สุดปังไปสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงค่ะ น้องเปลี่ยนแผงประตูให้ทั้ง4บานเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มตัวนี้นะคะ จบตามโปร 49,000 ค่ะ เป็นฟิล์มไฮคูนะคะ ฟิล์มอเมริการับประกัน 7 ปีหากลอกล่อนนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณนิดาขึ้นข้างหลังนิดนึงน้องจะ โชว์จอของเราที่เดิมๆมากับรถนะคะ น้องจะเปิดเครื่องเสียงให้ทุกท่านชมนะคะน้องปิดไว้ โอ้โห ให้มันจบจบไป เสียงเพราะใช่ไหมคะ เรื่องเดิมไม่ต้องแคร์ พอ ฉันมีตัวฉันเองดูแล คนที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง คนสวยนะคะ มักจะร้องเพลงคล่อมคีย์นิดนึงนะคะ อดทนฟังกันหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ น้องจะลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ลูกค้าดูนะคะ เรามาเข้าเกียร์ถอยหลังกันค่ะ รุ่นนี้มาเดิมๆแบบนี้นะคะ จอ DVD พร้อมกล้องถอยหลังเพิ่มความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมีนะคะ วิทยุ ใส่ USB ได้ ต่อบลูทูธ Audio คือฟังเพลงผ่านบลูทูธได้เลย แล้วก็รับโทรศัพท์ได้นะคะ เชื่อมโทรศัพท์อัตโนมัติเลย กดรับผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ เห็นไหมคะนี่เราสามารถเชื่อมได้แต่ว่ามือถือน้องไม่ได้เอามานะคะ ก็เลยไม่สามารถสาธิตให้ได้ พวงมาลัยก็มีตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ปรับเสียงปรับคลื่นสถานี หรือว่ารับโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ พูดผ่านได้เลยนะคะ กดวางสายรับสายได้เลย แนะนำเลยนะคะ หากมีความลับนะคะ อย่ารับโทรศัพท์แล้วพูดนะคะ คนในรถได้ยินหมดนะคะ แนะนำเลย ถ้าเราเชื่อมบลูทูธอยู่เราไม่อยากให้ใครฟังสิ่งที่เราพูด เรารับผ่านมือถือเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบรถหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเชิญชมค่ะ คุณนิดาพาชมหนึ่งรอบนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ เปลี่ยนแค่เพียงเบาะหนังอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ จบตามโปรโมชั่นดาว 49,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนแค่เพียง 12,542 บาทนะคะ รุ่นนี้ราคารถจะอยู่ที่ 865,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ไฟเก๋ๆสวยๆแบบนี้เลย เอกลักษณ์ความเป็นผู้นำของเราคือสวยโดดเด่นจริงๆ แค่มองไฟท้ายก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นรถอีซูซุนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ ติดต่อมาหาเซลล์ Nong Rutti ได้นะคะ ที่เบอร์โทร 099 ค่ะ 1891654 นะคะ หรือว่ายังเขินอายนะคะ ก็กด add ไลน์มาที่ NONG 6825 ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากคุณลูกค้ากดติดตามเพจน้องด้วยนะคะ ขายรถอีซูซุโปรแรงสุดพลัง by Auto Center นะคะ น้องอยู่ที่สาขานนทบุรีแครายนี่เองนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ